สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบังออนจันทประเทศ จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ดิฉันจะกล่าวถึงอาการที่พบได้ในภาวะลองโควิด ภาวะลองโควิด เป็นอาการที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยโควิด-19 มีอาการแตกต่างกัน โดยกลุ่มอาการในระบบต่างๆที่พบบ่อยได้แก่ กลุ่มอาการทั่วไปของร่างกาย เช่น อ่อนเพลีย อ่อนล้า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปวดตามข้อ กลุ่มอาการระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น เจ็บหน้าอกและใจสั่น กลุ่มอาการระบบทางเดินหายใจ เช่น เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก หอบเหนื่อย และไอ กลุ่มอาการทางระบบประสาท เช่น หลงลืม ความจำสั้น ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ มึนศีรษะ และกล้ามเนื้อฝ่อลีบ กลุ่มอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น อุจจาระร่วง และรับรสเปลี่ยนแปลง กลุ่มอาการทางระบบหู คอ จมูก ตา เช่น แสบคอ เจ็บลำคอ เจ็บหู และมองเห็นไม่ชัด กลุ่มอาการทางระบบสืบพันธุ์ เช่น ประจำเดือนผิดปกติ กลุ่มอาการทางผิวหนังและเส้นผม เช่น ผมร่วง กลุ่มอาการทางสุขภาพจิต เช่น วิตกกังวล นอนไม่หลับ และซึมเศร้า ดังนั้นผู้ที่มีภาวะลองโควิด จึงควรหมั่นสังเกตอาการตนเอง หากพบว่ามีอาการผิดปกติที่รุนแรง ควรรีบพบแพทย์โดยเร็ว เพราะหากปล่อยไว้นานเกินไป อาจเป็นอันตรายได้ค่ะ